พระอินทร์ยังต้องการบุญ สมัยหนึ่งพระมหากัสสปะเถระออกจากนิโรธสมาบัติ อดอาหาร7 วัน เที่ยวบิณฑบาตหวังโปรดคนทุกข์คนยาก ใครทำบุญด้วยอธิษฐาน จะได้ผลทันตา พวกนางฟ้าทราบข่าวพากันเหาะลงมาจากสวรรค์ เพื่อรอตักบาตรพระเถระ แต่ท่าน ไม่เปิดโอกาสให้ บอกว่าจะโปรดเฉพาะคนที่ยากจนที่สุด พวกนางฟ้าจึงกลับสวรรค์ไปเล่าให้พระอินทร์ฟัง พระอินทร์พอทราบก็เปลี่ยนแผน แปลงร่างเป็นคนแก่พร้อมกับนางสุชาดาพระชายา ทำเป็นคนแก่ยากจนกำลังทอผ้างกงกเงินเงิน พระเถระพอเดินผ่านเห็นว่าน่าจะยากจนสุดแล้ว เลยไปหยุดยืนอยู่หน้าบ้านตายายปลอม พระอินทร์กับนางสุชาดาทำเป็นหูตาไม่ดีทำตัวน่าสงสารเล่นละครเนียน จนได้ตักบาตรพระเถระ แต่ปรากฏว่า ข้าวที่ใส่บาตรมีกลิ่นหอมมากฟุ้งไปทั่วเมือง พระเถระคิดไตร่ตรองดูจนรู้ว่าเป็นพระอินทร์จึงพูดว่า พระองค์แย่งบุญคนยากคนจน พระอินทร์ตอบว่าตนนี่แหละเป็นคนยากจน พระเถระถามว่าเป็นพระอินทร์ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยากจนยังไง พระอินทร์ตอบว่าเพราะมีเทพบุตร3 ตน มาจุติใกล้กัน คือจุลรัฐเทพบุตร มหารัฐเทพบุตร และอเนกวันณเทพบุตรผู้มีเดชมากถ้าพระอินทร์อยู่ใกล้ รัศมีเทพบุตรพวกนี้ จะกลบรัศมีตน เวลาเจอกันกลางแจ้งพระอินทร์ต้องหลบตลอด เลยอยากมาทำบุญเพิ่มอานุภาพ แล้วถามว่าบุญที่ทำจะได้ไหม พระเถระตอบว่าได้ แต่ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีก พระอินทร์รับคำไหว้แล้วเหาะกลับสวรรค์ตามเดิม พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงตรัสแก่พระสงฆ์ว่า เทวดาและมนุษย์ชอบพระบิณฑบาตเป็นวัดแบบกัสสปะ กลิ่นผู้มีศีล หอมกว่าทุกกลิ่นในโลก สามารถทวนลมได้หลายกิโลเมตรเปรียบเทียบเหมือนพระปฏิบัติดี อยู่ไกลแค่ไหน เราก็ไปทำบุญด้วย ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี เจริญธรรม
Ahamavero Abhyabajomi Anigomi Suki Adanam Pariharami Mama Madabidu Acharya Vyadividaja Sabrahma Jarinoja Avera Hondu Abhyavaja Hondu Aniga Hondu Suki Adanam Pariharandu.